ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ท่านดร.สาธิต ปิติวรา นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยบูรพา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิโรจน์ เรืองประเทืองสุข รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยบูรพา ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์แสงจันทร์ รองคณบดีวิทยาลัยการบริหารรัฐกิจ คณะกรรมการจัดงาน และก็ตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมหาวิทยาลัยบูรพาได้จัดแถลงข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะ ซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยบูรพาได้จัดขึ้นเพื่อหารายได้สนับสนุนเข้ากองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย และกองทุนอุบัติภัยสำหรับนิสิตนะคะ ซึ่งวันนี้จะขอแนะนำให้สื่อมวลชนได้รู้จักประธานในการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ท่านศาสตราจารย์ ดร.สุชาติอุปถัมภ์ค่ะ และก็ท่านรองประธานจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลค่ะ ดร.สาธิต ปิติวราค่ะ แล้วก็ผู้ร่วมเป็นเกียรตินะคะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิโรจน์ เรืองประเทืองสุข ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์แสงจันทร์นะคะ แล้วก็คณะกรรมการจัดงานได้มาร่วมเป็นเกียรติในการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ซึ่งการแข่งขันนี้เราจะจัดในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านศาสตราจารย์ ดร.สุชาติอุปถัมภ์ ประธานจัดการแข่งขันได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน และก็พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นนะฮะผมขอต้อนรับสื่อมวลชน ผู้บริหารผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานแถลงข่าว การจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เพื่อนำรายได้สมทบกองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย และกองทุนอุบัติภัยสำหรับนิสิตพุทธศักราช 2554 คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้กำหนดแข่งขันวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ณ สนามกอล์ฟเขาเขียวคันทรีคลับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มหาวิทยาลัยบูรพานะครับได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยบูรพา ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ ให้คำแนะนำปรึกษาแก่มหาวิทยาลัย รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานกิจการมหาวิทยาลัย ในการสนับสนุนการดำเนินงานกิจการของมหาวิทยาลัยนั้น คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำรายได้เข้าสมทบกองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยและกองทุนอุบัติภัยสำหรับนิสิต รวมทั้งนำเงินสนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัยในด้านต่างๆ อาทิสนับสนุนการศึกษาส่งเสริมงานวิจัย เพื่อสร้างและพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยี การบริการทางวิชาการ ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปวัฒนธรรมและการกีฬา รวมทั้งการสนับสนุนกิจกรรมของรัฐและท้องถิ่น และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งพัฒนาบุคลากรหรือส่งเสริมนิสิตเป็นต้น ที่ผ่านมาคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยบูรพา ได้จัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อหาเงินเข้ากองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กิจการที่จัดขึ้นอาทิโบว์ลิ่งการกุศล การทอดผ้าป่าการกุศล กอล์ฟการกุศล และกิจกรรมอื่นๆอีกหลายกิจกรรม ซึ่งที่ผ่านมาชุมชนผู้มีอุปการะคุณและประชาชนกลุ่มต่างๆได้ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกิจกรรมมาด้วยดี หวังว่าในการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้ คงจะได้รับความร่วมมือจากผู้มีอุปการะคุณด้วยดีเช่นเคย การจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้เป็นการสร้างเครือข่าย การสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างผู้บริหาร บุคลากรกับชุมชน ผู้มีอุปการะคุณและศิษย์เก่าให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมทั้งเพื่อให้ผู้สนับสนุนได้หันมาสนใจในการออกกำลังกายด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลอีกทางหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นผมขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ทั้งศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่านะครับ แล้วก็คณาจารย์ทั้งหลายนะครับ ตลอดจนประชาชนที่สนใจที่จะ มีจิตกุศลนะฮะที่จะมาเล่นกอล์ฟด้วยกันก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนที่ท่านจะแถลงรายละเอียดนะคะขอแนะนำให้รู้จักอีกท่านหนึ่ง ท่านมือโปรทางกอล์ฟนะคะท่านอาจารย์วิโรจน์ชมพูค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์วิโรจน์ชมพูนะคะซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการในทีมนี้ในการจัดการแข่งขันด้วยค่ะต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านรองประธานนะคะท่านดร.สาธิตปิติวราได้พูดถึงรายละเอียดในการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ ขอกราบเรียนท่าน ศาสตราจารย์ดร.สุชาติอุปถัมภ์ประธานจัดการแข่งขัน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิโรจน์เรืองประทวนสุขรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ท่านคณะกรรมการส่งเสริม แล้วก็ ท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ การแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุน ส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้มีการกำหนดจัดการแข่งขันในวันศุกร์ ที่ 1 พฤศจิกายน 2556 นะครับ ณ สนามกอล์ฟเขาเขียวคันทรีคลับ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ในโครงการนี้ก็มีผู้เข้าร่วมโครงการก็คือคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับ 2 ก็คือคณาจารย์ผู้ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยบูรพา 3 ก็คือหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ 4 ก็คือนักธุรกิจและประชาชนทั่วไปนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับ ไม่จำกัดเพศนะครับ ประเด็นอีกประเด็นนึงก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผู้เข้าแข่งขันหลังจากสมัครแล้วเนี่ย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องแจ้งให้คณะกรรมการได้รับทราบล่วงหน้าก่อนการแข่งขันนะครับ การแข่งขันนะครับก็เป็นประเภทบุคคลจำกัดไฟนะครับ ก็จะมีค่าสมัครทีมละ 30,000 บาทนะครับ โดยวิธีการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแข่งขันโดยใช้วิธีแบบ stroke play นะครับทำการแข่งขันจำนวน 18 หลุมนะครับ พาร์ 72 นะครับ ซึ่งกฎการแข่งขันเนี่ยเราก็จะใช้ข้อบังคับของ USGA นะครับ แล้วก็ R&A แล้วก็ในส่วนของกฎของสนามแต่ของสนามทั่วไปนะครับ วิธีการตัดสินในการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการแข่งขันประเภทบุคคลนะครับ จะใช้การคิดสกอร์แบบไม่เกิน 5 อันเดอร์พาร์นะครับ โดยผู้แข่งขันเนี่ยจะต้องแจ้งแต้มต่อก่อนลงทำการแข่งขันนะครับ แล้วก็นำสกอร์ที่ทำได้มาลบ 72 นะครับ หากผลที่ได้น้อยกว่า 5 อันเดอร์พาร์นะครับ ให้คิดแค่ 5 อันเดอร์พาร์นะครับ หากเสมอกันนะครับ มีผู้ที่มีแต้มต่อน้อยกว่าจะเป็นผู้ชนะนะครับ หากยังเสมอกันอยู่นะครับ ให้ดูสกอร์หลุม 18 นะครับ ย้อนไปว่าใคร ว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะจนกว่าจะหาผู้ชนะได้นะครับ ส่วนรางวัลนะครับ เราก็แบ่งออกเป็นถ้วยรางวัลเป็น 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือ Flight A นะครับ ก็คือแต้มต่อ 0 ถึง 12 นะครับ จะมี 2 รางวัลนะครับ ถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์จากศาสตราจารย์ ดร.เกษมสุวรรณกุลนะครับ นายกสภามหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ส่วนถ้วยรางวัลรองชนะเลิศนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านธีรวัฒน์นะครับ อรุณธัญญะนะครับ กรรมการสภามหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนประเภทที่2นะครับ ก็คือประเภทไฟบีนะครับ แต้มต่อ 13 ถึง 18 นะครับ ก็จะมี 2 รางวัลเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์จากศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงษ์ไทยนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ แล้วก็ถ้วยรองชนะเลิศนะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ เรืองประเทืองสุขนะครับ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารนะครับ ส่วนประเภทสุดท้ายก็คือประเภทที่3 ไฟซีนะครับ อันนี้ก็คือแต้มต่อ 19 ถึง 36 ซึ่งมี 2 รางวัลเช่นเดียวกันนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์จากศาสตราจารย์ดร.สุชาติอุปถัมภ์นะครับ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ แล้วก็ ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศนะครับจากดร.สาธิต ปิติวรานะครับนายกสมาคมศิษย์เก่านะครับ นอกจาก ชนะเลิศประเภทต่างๆแล้วรองชนะเลิศแล้วเนี่ยนะครับปีนี้จะเป็นปีที่พิเศษหน่อยนะครับซึ่งท่านประธานจัดการแข่งขัน ก็ พยายามให้นโยบายมาว่าทำยังไงจะให้คนเนี่ยเข้ามาร่วมในการแข่งขันซึ่งทุกปีเนี่ยนะครับก็จะมีผู้ที่ สนใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะมาร่วมกับกิจกรรมกอล์ฟการกุศลของเราทุกๆปีนะครับแต่เพื่อเป็นการ ตอบนะครับ คืนในส่วนของนี้เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราจะมีรางวัลพิเศษนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรางวัลโฮอินวันหลุมพา3นะครับปีนี้เนี่ย เราก็จะมีรถกระบะอีซูซุนะครับแคปนะครับมูลค่ารถก็ประมาณสัก 800,000 บาทนะครับให้สำหรับผู้ที่ทำโฮอินวันในการแข่งขันกอล์ฟครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วครับรางวัลพิเศษโฮอินวันแล้วเนี่ยหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยนะครับเราก็จะมีการจับรางวัล นะครับสมนาคุณอีกนะครับเช่น อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยอีกมากมายนะครับซึ่ง ถ้าจะมานำเสนอในวันนี้เวลาคงไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับก็หลังจากจบการแข่งขันแล้วก็จะมีรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของการแข่งขันกอล์ฟการกุศล นะครับเพื่อหารายได้สมทบทุนกองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยบูรพานะครับแล้วก็กองทุนอุบัติภัยสำหรับนิสิต พ.ศ. 2554 นะครับอันนี้อย่างที่ท่านประธานจัดการแข่งขันได้ แถลงข่าวและเรียนแล้วว่าในวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2556 นะครับก็ที่สนามกอล์ฟเขาเขียวคันทรีคลับนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งก็เป็นสนามกอล์ฟที่เป็นมาตรฐาน นะครับแล้วก็ค่อนข้างเป็นสนามที่ดีนะครับในแถบภาคตะวันออก ของเราตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ในวันนั้นเนี่ยจะมีการเริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะ tee off ก็คือประมาณสักเที่ยง นะครับ ซึ่ง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้า ผมก็ขออยากจะเรียนเชิญ ศิษย์เก่านะครับแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณนะครับแล้วก็ผู้สนใจต่างๆนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลตามวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับก็จะสมัครได้ที่กองคลังและทรัพย์สินนะครับสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาหรือคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับ ในการแข่งขันนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีต่อกันนะครับและเพื่อเป็นการดูแลเรื่องสุขภาพการออกกำลังกายด้วยการเล่นกอล์ฟกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงมีเท่านี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ท่าน ประธานกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านรองประธาน ท่านสื่อมวลชน และท่านคณะกรรมการดำเนินการทุกท่านนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยบูรพา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนที่มาช่วยทำข่าว กราบขอบพระคุณคณะกรรมการและผู้จัดงานทุกท่าน ที่ร่วมกันนะครับจัดหาเงินทุนเพื่อเข้าสู่กองทุนทั้งสองกองทุนที่ระบุเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้ที่จะบริหารและใช้เงินของกองทุนนั้นคือมหาวิทยาลัยครับ ทางคณะกรรมการส่งเสริมโดยท่านประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยและกรรมการทุกท่าน มีหน้าที่ที่จะช่วยกันนะครับหาเงินทุนเข้ามาครับ แต่ส่วนการใช้นั้นมหาวิทยาลัย ตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยเป็นผู้พิจารณาที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัย กับกิจการของมหาวิทยาลัยดังที่ท่านประธานจัดการแข่งขันได้ระบุไปเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยบูรพาก็ขอขอบพระคุณ เป็นการล่วงหน้า สำหรับ บุคลากร ผู้สนใจทุกท่านที่จะมาร่วมกันนะครับสร้างมิตรภาพ สร้างสุขภาพ แล้วก็สร้างกุศลครับขอบพระคุณอีกครั้งครับขอปิดการแถลงข่าว
ก่อน ปิดการแถลงข่าวแล้วนะคะ ก่อนแยกขออนุญาตถ่ายภาพเพื่อเก็บบันทึกไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ กรรมการทุกท่านค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ5 4 3 2โอเคสวยค่ะ อันเนี้ยเอาเลยเอาเลย
รอสักครู่นะครับ